ครับวันนี้พบกับผมอ้นนะครับในเกม Agar.io นะวันนี้ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับจะไม่ต้องรอช้า ครับผมเอาเลย โอ้ยในมือถือนะรอบนี้ในมือถือ สีส้มอย่าเพิ่งเข้าใกล้ครับ โลกตัว ตายตั้งแต่เริ่มครับขออภัยแทนด้วย เราต้องไปกันนะ คือผมจะบอกไว้ก่อนนะ channel นี้จะไม่ต้องไม่มีคำหยาบหยาบ ครับเมื่อกี้หลุดครับหลุด ทำไมเมื่อกี้เป็นความหลุดของผมผมหลุดไปครับ ไม่เป็นไรครับไม่ว่ากัน เฮ้ยมันเล่นยากไว้ในนี้ เดี๋ยว ข้างหลังแคสในคอมเอาแทนแล้วกันนะ เปลี่ยนละชื่อนี้ไม่ได้ผลฮะ มันบอกไม่กินคนไทยลืมตั้งชื่อ โอ้โหไปเลยอย่างนี้ไปเลยอยู่ไว้นั่นไหม ไม่รู้ไปก่อนไปก่อน ไปก่อน ตอนนี้ไปก่อนไปก่อน โอ้ยชิบเป่งแล้ว คนเยอะ ฮะ ตอนนี้อันดับอยู่ที่76นะโอ้ยหมาไล่แดกครับผม เราต้องรีบแล้วฮะหมาไล่แดก โอ้ยไล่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  โดนเคอรี่30อะไรไม่รู้ฮะเขากินผมเข้าไปเรียบร้อย กี้คงอร่อยกันน่าดูบริจาคเลือดนะโอ้โห บริจาคกันมันฮะ รีวอนอะไรอ่านไม่ออกไปก่อนแล้วตอนนี้ หนีครับ เข้าข้างล่างข้างล่างข้างล่างหยุดหยุด คนไทยอ่ะก็บอกคนไทยอย่ากินกันดิ ใครคนไทยฮะโอ้โหโอ้โห ไปกันเลยฮะตอนนี้รีบแล้ว รีบไปก่อนรีบไปเรื่อยๆฮะ โอ้โหใครครับเดินสวนทางสวนทางสวนทางแดกหมดโอ้โห อีกรอบเดียวอีกรอบเดียวแล้วแม่วันนี้ก็มีเวลาน้อยเกินไปนะฮะ เวลาน้อยมาก ใกล้จะสอบแล้วด้วยใกล้จะสอบทุกคนก็อย่าลืมอ่านหนังสือกันด้วยนะครับ โอ๊ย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 ไล่แดกไล่แดกไล่แดกโดนแดกแน่นอนโอ้ยขอโทษครับ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยอะไรอะไรอะไรได้กิน โอ้โหโอ้โหโดนเบสกินเข้าไปครับ โอ๊ยโฆษณาโอเคครับ วันนี้ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะขอแค่2 นาทีฮะ สวัสดีเอ้ยอย่าลืมครับอย่าลืมกด Subscribe และไลค์กันด้วยนะครับสวัสดีครับ